ฮอล์ที่ถูกหมักมาจากพืชผลทางธรรมชาติตัวมัสเนี่ยจำเป็นจะต้องใส่ไหมในการที่เราทำน้ำหอมแล้วเราอยากได้ความฟุ้งแบบฟุ้งมากๆคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ค่อยชอบคำนี้เลยเหมือนเคยได้ยิน ผู้ใหญ่สมัย8ปีที่แล้วพูด โอเคไม่เป็นไร ตามสภาพนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาอีกคลิปหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับน้ำหอมเนาะวันนี้อยู่กับแทนเช่นเดิมกับคนธรรมดาที่ตามองไม่ค่อยเห็นนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถามสำหรับคลิปก่อนหน้านั้นแล้วก็รวบรวมมาให้เนาะว่า คำตอบแต่ละคำตอบจากประสบการณ์ของแทนเองเป็นยังไงบ้างไม่ช้าเนาะก็ เริ่มกันเลยที่ข้อแรกก็คือ มันมีคนถามว่า เวลาผสมน้ำหอมแล้วกลิ่นแอลกอฮอล์แรงมากอะ่ะพอเรา blend ทุกอย่างเข้ารวมกันหมดแล้วแต่พอฉีดออกมาแล้วแบบกลิ่นน้ำหอมทำไมมันแรงจังเลย แทนให้2อย่างปัจจัย2อย่างที่สามารถย้อนกลับไปดูวิธีการผลิตของตัวเองได้นะครับผมก็คือ1เกรดของแอลกอฮอล์ที่ใช้อ่ะเป็นเกรดแบบไหนอย่างที่บอกเนาะว่าเวลาเราทำน้ำหอมเนี่ยมันจะต้องใช้เป็นตัวเอทิลแอลกอฮอล์เนาะ เพราะฉะนั้นไอตัวเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นแอลกอฮอล์ที่ถูกหมักมาจากพืชผลทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรืออะไรต่างๆนานาที่มันสามารถที่จะผลิตเป็นกระบวนการพิธีออกมาเป็นแอลกอฮอล์ได้นะครับผมต้องย้อนกลับไปดูตรงนั้นเนาะว่า มันเป็น แอลกอฮอล์เกรดไหน ยังไงนะครับผมกับ2เนี่ยก็คือเวลาเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณทิ้งระยะเวลาไว้นานมากพอหรือเปล่านะครับผมคือแทนจะบอกว่าเวลาเราผลิตน้ำหอม ด้วยตัวเอง มันจะต้องให้ระยะเวลากับมันเพื่อให้แอลกอฮอล์มันทำปฏิกิริยากับหัวน้ำหอมหรือว่า essential oil ที่เราผสมลงไปนะครับผม เนาะกับ3เนี่ยเราต้องกลับไปย้อนดูสัดส่วนของน้ำกลั่นที่เราสามารถที่จะดับกลิ่นลงไปในแอลกอฮอล์ได้ต้องย้อนกลับไปดูอัตราส่วนตรงนั้นด้วยนะว่ามันเหมาะสมกันหรือเปล่ากับปริมาณที่คุณแบบผสมออกมานะครับผม แนะนำให้ใช้น้ำกลั่นนะครับผมหรือว่าบ้านใครแบบไม่มีน้ำกลั่นใช้เป็นน้ำประปาก็อยากให้ ใส่กะละมังหรือใส่ ภาชนะอะไรไว้เราปิดฝาเอาไว้ก่อนเพื่อให้ตะกอนมันตกก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยช้อนหรือว่าใช้สลิงดูดเฉพาะข้างบนน่ะ เลือกขึ้นมาใช้อันนี้มันจะเหมือนเขาเรียกว่าสมัยก่อนที่รุ่นอากงอาม่าเราใส่น้ำลงไปในโอ่งแล้วน้ำฝนนะเนาะแล้วตะกอนมันจะตกอยู่ข้างใต้ถูกไหมครับอันนั้นคือสารเจือปนที่มันเจือปนมากับน้ำแต่แทนจะบอกว่าไม่แนะนำให้ใช้น้ำแร่นะไม่แน่ใจเหมือนกันคือเคยอ่านเจอในเว็บของต่างชาติเขาบอกว่าไม่แนะนำให้ใช้น้ำแร่เพราะว่าไอตัวแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในน้ำมันอาจจะไปทำปฏิกิริยากับหัวน้ำหอมก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ ไม่แนะนำนะครับใช้เป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์ธรรมดาดีกว่าเนาะ กับข้อ2เนี่ย ที่ถามกันเข้ามาก็คือมัส ไอตัวมัสเนี่ยจำเป็นจะต้องใส่ไหม คือส่วนตัวแทนบอกก่อนว่าแทนเคยทำน้ำหอมในแบบที่ต้องใส่มัสกับไม่ใส่มัสนะครับผมคำถามคือมันแตกต่างกันมากไหม ส่วนตัวนะไม่ชอบใส่มัสมากกว่า เพราะว่าเวลาแทนทำน้ำหอมแต่ละขวดแต่ละล็อตที่แบบผลิตออกมาใช้เองหรือว่าใช้เป็น room spray ในบ้านหรืออะไรเงี้ยก็คือจะทิ้งเวลาระยะเวลาการหมักของแอลกอฮอล์กับตัว Essential Oil ค่อนข้างที่จะนานมากนะครับผม 3 เดือนขึ้นน่ะถึงจะเอาออกมาผสมน้ำกันอีกทีแล้วก็เขย่าใช้นะครับผมเพราะฉะนั้น มันระยะเวลาแทนมองว่ามันเป็นตัวปัจจัยหลักที่ทำให้กลิ่นแอลกอฮอล์มัน blend รวมกับหัวน้ำหอมได้ดีนะครับผมแล้วก็ไอตัวมาสอะบางคนถามว่าจำเป็นต้องใส่ไหมคือเวลาเราไปซื้อหัวน้ำหอมหรือว่าวัตถุดิบในการทำน้ำหอมอะเพื่อนๆจะเห็นใช่ป่ะเวลาเราไปซื้อน้ำหอมอะคนขายจะบอกเลยว่าเอาแอลกอฮอล์แบบผสมมัสไหมมีจำหน่ายแต่เพื่อนๆต้องดูดีๆว่าไอ้ข้างขวดอะมันไม่ได้มีบอกไงว่ามันผสมมาจริงนะแต่มันไม่ได้บอกว่าแอลกอฮอล์มันผสมไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์กับแอลกอฮอล์ที่มันมีขายที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะไม่ว่าจะเป็น 96 98% อ่ะคืออันนั้นเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถูกปะแต่ส่วนให้สังเกตนะส่วนใหญ่ที่เป็นมัสที่ขายที่เป็นแอลกอฮอล์ผสมมัสอะในสูตรเขาไม่ได้บอกไงว่าเป็นแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเพราะฉะนั้นน่ะในการที่เราทำน้ำหอมแล้วเราอยากได้ความฟุ้งแบบฟุ้งมากๆอ่ะเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์จะต้องสูงโดยไม่ฉุนอันนั้นคือข้อดีนะครับผมแต่ถ้าเราซื้อแอลกอฮอล์ที่มันผสมมาซะมันไม่ได้บอกแล้วมันไม่ได้บ่งบอกว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ทำให้เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในขวดนั้นมันคือแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้คือข้อแรกกับข้อ2จุดประสงค์หลักที่เขาใส่มาเนี่ยเขาต้องการผสมมาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรดับกลิ่นแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นการดับกลิ่นแอลกอฮอล์มันสามารถใช้ตัวอื่นไปดับได้กับอย่างย้อนกลับไปข้อแรกอะเกรดของแอลกอฮอล์มันมีผลสำคัญเนาะต่อการใช้ผสมน้ำหอมถูกปะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองไปคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ค่อยชอบคำนี้เลยเหมือนเคยได้ยินผู้ใหญ่สมัย8ปีที่แล้วพูดก็เลยแบบไม่ค่อยโอเคนะก็เอาเป็นว่าไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับผมกับข้อ3บางคนถามว่า VG จำเป็นจะต้องใส่ไหมคือแทนจะบอกอย่างนี้ว่าเวลาเราทำน้ำหอมอ่ะ มันจะมี 3 ส่วนถูกปะ ของแทนจะมี 4 ส่วนเนาะที่แทนเคยบอกไป 1 ก็คือหัวน้ำหอมหรือว่า essential oil หรือว่าหัวน้ำหอมสังเคราะห์นะครับผม 2 ก็คือตัวทำละลาย ซึ่งในกระบวนการที่เราทำเป็น body spray หรือว่า perfume spray เราจะต้องใช้เป็นแอลกอฮอล์เนาะ 3 ก็คือตัวตึง ตัวตึงหรือว่าตัวยึดเหนี่ยวกับการที่เวลาเราพ่นน้ำหอมไปติดเสื้อผ้าแล้วสามารถทำให้สารน้ำหอมของเราอยู่กับพื้นผิวนั้นๆได้นานขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ตัวนะครับผมเรือนร่างของเราอะไรเงี้ยให้มันอยู่ติดกับเราได้นานขึ้นนะครับผมแล้วก็ 4 ก็คือ ตัวดับกลิ่นซึ่งแทนบอกแล้วว่าแทนใช้เป็นน้ำกลั่นเนาะทีนี้ย้อนกลับเข้ามาที่คำถามบอกว่า VG ไม่ใส่ได้ไหมคือแทน จำชื่อเต็มไม่ได้เนาะแต่มันเหมือนมันเป็นสารที่มันผลิตมาจาก ธรรมชาติ ซึ่งมันจะมีความเหนียวถ้านึกภาพไม่ออกนึกถึงภาพน้ำเชื่อมอะหรือว่าไซรัปแต่ของที่แทนใช้มันผลิตมาจากข้าวโพดเพราะฉะนั้นมันเป็น food grade คือสามารถนำไปผสมกับอาหารในกระบวนการผลิตอาหารได้นะเพราะฉะนั้นก็มันพูดง่ายๆว่ามันมีผลเสียต่อร่างกายเราน้อยที่สุดเพราะมันเป็น food grade ที่เราสามารถ กินเข้าไปได้รับประทานเข้าไปได้นะเลือกใช้ VG มาในการผสม บางสูตรอะของที่คนเขาสอนกันไม่ว่าจะเป็นร้านน้ำหอมหรืออะไรเขาจะให้ใช้ PG ใช่ป่ะ PG อะแทนไม่ใช้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ไปอ่านส่วนผสมแล้วรู้สึกว่า คือไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่เรารู้สึกว่าเราอยากใช้อะไร natural เพราะว่าด้วยความที่เราผสมกับใช้กับร่างกายตัวเองเราก็อยากอะไรที่มันเป็น natural หรือว่าธรรมชาติจริงๆนะครับผมก็เลยใช้เป็น VG เพราะฉะนั้นพอเราผสมไอตัว VG ลงไปแล้วเนี่ยเวลาเราจะใช้น้ำหอมเนี่ย ตัวนี้มันจะทำให้กลิ่นเนี่ยติดทนนานมากขึ้น ติดเสื้อผ้านานมากขึ้นติดร่างกายเรานานมากขึ้นบางหลักสูตรของต่างประเทศที่เขาแชร์กันในเว็บต่างประเทศเขาอาจจะใช้เป็น เขาเรียกน้ำมัน grape seed เม็ดองุ่นนะครับหรือว่าจะเป็นน้ำมันอัลมอนด์ก็คือเป็นตัวหนืดได้เหมือนกันนะครับก็คือ base ของเขาจะเป็น oil base นะก็คือเป็น base น้ำมันนะครับผมเขาก็ใช้ตัวนั้นกันได้ เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปคำถามว่า VG ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ได้ไหม อ่ะแทนตอบไปแล้วนะว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นก็ลองไปคิดกันดูนะจ๊ะว่า VG จำเป็นหรือไม่จำเป็นคือจะบอกว่า VG อ่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมาใส่ในน้ำหอมที่ฉีดตัวก็ได้ถูกป่ะ ถ้าเราจะทำเป็น room spray <laughs> เข้าใจใช่ไหมครับ สมมติ room spray เราจะแบบฉีดเป็นกลิ่นกระดังงาอย่างเงี้ยเป็นอโรมาแล้วเราใส่ VG เยอะๆอยากให้ติดเอาชิบหายแล้วไปโดนผนังห้องคราบอะไรวะตรงนี้มันคราบอะไรเป็นรอยๆเข้าใจไหมมันเป็นส่วนผสมแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราอยากจะทำก้านไม้หอม ผสมมาแล้วใส่ขวดสวยเลยไม่ใส่ VG ได้ไหม ใส่แค่แบบแอลกอฮอล์หัวน้ำหอมเอาป้าก้านไม้ปักปุ๊บ ผ่านไปไม่ถึง3วันเลยละเฮ้ยไปหมดแล้วจ้าไปหมดเลยพวกแกฟุบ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 ไปหมดเพราะมันไม่มีตัวตึงให้มันอยู่ในอุปกรณ์นั้นๆไง เพราะฉะนั้นก็บอกไปแล้วว่า VG มันคืออะไรเนาะ <laughs> ไปประยุกต์ใช้กันดูก็เป็น3ข้ออีกข้อนึงข้อ4จะบอกว่า ซื้อ อุปกรณ์กับเครื่องมือได้ที่ไหนร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปเลยส่วนตัวไม่ได้ค่านายหน้าหรืออะไรแต่ซื้อร้านนี้ตั้งแต่ เรียน โรงเรียนชายล้วนฝั่งธนอยู่แล้วก็คือร้านฮงฮั่วนะครับอยู่ตรงคลองถมเส้นสำเพ็งพาหุรัดตรงนั้นก็คือ เขาขึ้นชื่อเกี่ยวกับการขายเคมีภัณฑ์อยู่แล้วก็สามารถไปเลือกซื้อที่นั่นได้หัวน้ำหอมเยอะมากมีหลายเกรดมาก และคนส่วนใหญ่ที่ไปซื้อหัวน้ำหอมมาผสมขายตามตลาดก็ มีหลายกลิ่นมากแต่สำหรับเราเนาะที่เราทำน้ำหอม DIY เราก็ซื้อเป็นหัวน้ำหอม ABC หัวน้ำหอมส้มแอปเปิลกุหลาบลิลลี่กระดังงาอะไรเพราะเราต้องการที่จะ mix กลิ่นของตัวเองก็ ไปเลือกดูได้ตรงนั้นแล้วก็ราคาแต่ละ หัวน้ำหอมแต่ละกลิ่นนะมันไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นก็ถามคนขายดูก่อนก็ได้เดี๋ยวไม่ใช่ไปหยิบ Essential Oil กลิ่นนั้นมาปาไป 300-400 ก็ตอนจ่ายตังก็อาจจะตกใจดูได้นะครับผมก็ จะบอกว่าใครสะดวกแบบไหนก็ไปดูได้จริงๆนะปัจจุบันนะร้านเคมีภัณฑ์ที่ขายหัวน้ำหอมหรือว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้มันมีค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็เลือกใช้ดูแต่มีทริคให้ก็คือเวลาเราไปซื้อหัวน้ำหอมอะ พยายามซื้อที่ขวดเป็นทึบแสงไม่ว่าจะเป็นขวดสีชา แต่อะไรที่มันเป็นขวดใสๆอ่ะให้คิดไว้ก่อนเลยว่านั่นเป็นกลิ่นสังเคราะห์เนาะ ถ้าเป็นไปได้พยายามเลือกที่มันเป็นขวดสีชาหรือว่าทึบแสงหน่อยอันนั้นก็ จะเป็นไปทาง แนวหัวน้ำหอมสกัด Essential Oil ที่มาจากธรรมชาติถ้าเราต้องการใช้แบบนั้นเนาะหรือหัวน้ำหอมสารเคมีที่ดีก็ควรที่จะทึบแสงเนาะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะการใส่ขวดที่มันโปร่งแสงใครที่เรียนวิทยาศาสตร์มาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าปัจจัยที่มันมีผลทำให้กลิ่นในขวดนั้นมันเสื่อมลงหรือมันผิดเพี้ยนไปนั่นคืออุณหภูมิแสงแดดหรืออะไรเงี้ยนะครับผมก็ มันเป็นความรู้พื้นฐานที่เอามาแชร์ลิงก์กันเนาะเพราะฉะนั้นใคร ดูคลิปนี้จบแล้วแล้วมีคำถามอะไรอยากถามเพิ่มเติมก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวแทนสรุปมาตอบให้แบบนี้แล้วก็ คลิปที่สอนแทนสอนทำน้ำหอมก็ไปดูได้ใน playlist ของช่องแทนเดย์นะครับแทนทำ playlist ไว้ให้แล้วว่าเป็น how to do perfume ก็ไปคลิกดูได้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำน้ำหอมของแทน DIY ที่ทำด้วยตัวเองท้ายที่สุดนี้จะบอกแล้วเนาะบอกอีกทุกๆครั้งเลยเวลาใครมาดูคลิปของแทนคือแทนเป็นแค่คนธรรมดาที่ตามองไม่ค่อยเห็นที่อยากใช้ประสาทสัมผัสแล้วก็ฝึกประสาทสัมผัสของจมูกเนาะ แล้วก็อยากมาแชร์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ให้กับพวกแกทุกคนที่มีความรักแล้วก็มีความชื่นชอบในกลิ่นอย่างเราโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ เป็นการแบ่งปันกันแล้วว่าใครอยากจะแบ่งปันอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ พิมพ์ ข้างล่าง <laughs> เริ่มพิมพ์ข้างล่างตรงช่องในกล่องแสดงความคิดเห็นก็ได้ หรือว่าจะ add Facebook IG หรือว่า DM มาคุยกัน หรือว่าแลกเปลี่ยน ความรู้ประสบการณ์ในการทำน้ำหอม DIY ซึ่งกันและกันได้เนาะติงช่อง ข้างใต้คำอธิบายรายละเอียดคลิปนี้นะครับผมก็วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย